สวัสดีค่ะ ช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวนะคะ วันนี้ก็ เรายังคงทำงานกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับ บ่อ100,000 คิวตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ซันนี่จะตักคนเดียวคันเดียวเหมือนเดิมนะคะ ก็เจอรถ10ล้อแล้วก็6ล้อลุมเหมือนเดิม นะคะ วันนี้ รถ10ล้อของเราก็น่าจะ5คันนะคะ แล้วก็6ล้อก็จะ3คันเหมือนเดิม แต่ตอนนี้นะคะ รถเสี่ยนองกำลัง modify ไอซีรีส์5กำลังแต่งหล่ออยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะ สำหรับ ซีรีส์5เสี่ยนองนะคะ งานก็ออกไปเยอะแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ ก็ วันนี้ก็มี ผู้ช่วยมาด้วยนะคะ ผู้ช่วยกำลังแบบสลึมสลือนะคะ ฮัลโหล นั่นทำอะไร ผู้ช่วยเพิ่งตื่นนะคะ อันนี้ก็ รถตะคมก็ไปลุยโคลนคนเดียวนะคะวันนี้ รถตะคมก็อยู่ฝั่งนู้น วันนี้มีทีมงานไหนไม่รู้นะคะ มาถ่าย YouTube ด้วย นู่นนะคะ เอารถปิกอัพมา อันนี้ก็เราไปถ่ายไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่าผู้ช่วยอยู่ในรถคนเดียว เดี๋ยวจะงองแงนิดนึง เพราะว่าผู้ช่วยแอบดื้อหน่อยๆละสายตาไม่ได้นะคะ อ๋อไม่ได้ตักคันเดียวสิอ๋อตะคมก็ตักด้วยแต่ตะคมตักเลน อ๋อเข้าใจผิดนี่เอง ไปแล้วนะคะไอ้หล่อของเรา ตอนนี้ก็ใกล้จะได้พักเที่ยงแล้วนะคะ 5:30 ละ นี่ วิ่งให้เด็กมันดูหน่อย มันต้องอย่างไง ฝุ่นดีจังเลย วันนี้ไอ้27คันใหม่นี่คือหล่อมาเลยนะคะรอบนี้ พักไปหลายวันแล้ว แต่งหล่อมาเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นไอ้27วิ่งมาทางนี้หรือเปล่าเนาะ นี่สุดแล้วไอ้หล่อตัวเนี้ย เดกา210แม็กทอล์กตัวนี้สุดยอดไปเลย ชื่อเรื่องอะไรวะ <laughs> เรื่องของการติดนี่สุดยอดไปเลยต้องยกให้เขาไปเลย มาแล้ว โอ้เสี่ยแบงค์ขับเองแล้ววะเดี๋ย เสี่ยเบิร์ดไม่ได้ขับ โทโท ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา บอกเลยทีมงานนี้เขาไม่ธรรมดา มีแต่ขาแรงๆทั้งนั้น <laughs> อ้าวผู้ช่วยเรียกแล้วไปค่ะไปค่ะ เมื่อกี้ผู้ช่วยเจดเรียกโอ้ยฝุ่นมาแล้วฝุ่นมาแล้ว เปิดกระจกไม่ได้เลยฝุ่นโอ้โหผู้ช่วยเจดก็อยู่ด้วย วันนี้ถ่ายคลิปอย่างลำบากมากเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยเจดไปขึ้นรถแมคโครกับพ่อ ไม่ไหวไม่ไหว เอาละ ไปเร็วไอ้แก๊งไอ้แก๊ง ไอ้แก๊งไอ้แก๊งโอ้รถแรงแล้วคันเนี้ย สุดยอดไปเลย เออสุดยอดไปเลย เยี่ยมเยี่ยมไหมลูก เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้ก็อาจจะมีเสียงผู้ช่วยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตัวติดกันตลอด เออช่วยพูดนะคะช่วยพูด ออกตัวไปแล้วไอโล ตะคุมก็นู่นอยู่ลิบลิ่วแล้ว ก้อนดินบัง ดินบังเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวรอโอ้ยโอ้ย รอให้ผู้ช่วยเจดขึ้นรถไปกับพ่อก่อนไม่งั้นเราเดินไปไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะบีบแต่เรียกเราแบบเมื่อกี้อีกแหละ อันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะจัดให้ดูประมาณสัก ยาวๆสักหน่อยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ไปเร็ว เฮ้ย โอ้ขาซิ่งขาซิ่ง อ้าว โอเคค่ะเดี๋ยวพาผู้ช่วยเจดไปส่งพ่อแป๊บนึงค่ะก็ตักอันนี้ก็น่าจะใกล้จะเต็มละ โอเคค่ะไปส่งผู้ช่วยเจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอานี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ นี่ ก็ เหลือแค่ตรงนี้นะคะ นี่ ที่มันห่างหายไป2 วันไอ้27คันนี้แหละดู หล่อมาเลยไหมล่ะ แต่งใส่กันชนหน้าใหม่ ไม่รู้ว่าคันนี้ใครขับเสียเบิร์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่นะคะ โอ้ฝั่งนู้นก็ยกล้อกันเป็นว่าเล่นเลยฝั่งนู้น ยกล้อกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ นู่น อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตะคมตักดินเล่นนะคะฝั่งนี้ มาถ่าย YouTube เหรอคะ อันนี้ก็มาถ่าย YouTube สวัสดีค่ะ
ครับผม เท่าแก่วะ
ค่ะ
ทีมงานอะไรนะอนุบาลน้ำซิ่ง
อันนี้ของหนูเป็นเสี่ยจอมแมคโครสายเขียวค่ะ
นี่นะเสียอะไรนะ
ใช่เสี่ยจอมแมคโครสายเขียว
จอม
ค่ะช่อง YouTube ก็ช่องเสี่ยจอมแมคโครสายเขียว
ครับครับครับเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อน
ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะคันนี้ค่ะ
ครับ โอ้มาขุดนานแล้วเหรอ
มาขุดนานแล้วค่ะเป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ
ผมเห็นอยู่นะ
ก็ทำตรงนี้ก็เดือนกว่าแล้วมาตั้งแต่เดือน
คิวเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เขาเหมา แสนคิว กี่ล้านนี่แหละหนูไม่แน่ใจใช่ค่ะ
แสนคิว
ขุดยังไงก็ได้ให้มันได้แสนคิว
อ๋อ
ใช่ พอดีเมื่อกี้คุยกับพี่เขานะคะก็คุยเพลินนิดนึงอันนี้เขาก็จะกลับละ เนาะ ช่องดินด่วนหรือเปล่าดัมซิ่งดินด่วน มา ถ่าย YouTube เขาบอกว่าเขาขี่รถผ่านนะคะเห็นทีมงานเราทำงานอยู่ก็เลยแวะมานิดนึงนะคะ
ครับกลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่
อันนี้ก็ตะคมลุยงานขี้โคลนนะคะวันนี้ มันจะต้องตัดไปเป็นแบบช่วงๆ อันนี้ก็ทำแบบ ยากนิดนึงนะคะเห็นเขาบอกว่าทำยากเพราะว่ามันจะต้องหาดินมายืนเพราะมันจะจมอยู่ตลอดเวลานะคะตรงนี้ เพราะมันจะเจอดินแข็งบ้างดินอ่อนบ้างนะคะ ผู้ช่วยเจดก็ขึ้นรถกับพ่อนะคะนี่ ไอหลงตัวแรงของเรา พุ่งไม่ได้นะนี่พุ่งคอยแต่จะยกหัวอย่างเดียวนะนี่ ไปแล้ว โอ้ตับจัดตับเต็มเสียง เบย ไปแล้วโอ้ควันดำปีเลย นี่เสียนองเสียนองไปแล้ว หน่อย ชอบอย่างนี้เลยชอบแบบ เต็มเสียงอย่างนี้แหละ นี่โอ้โห นี่มาดูไอ้27สุดหล่อคันนี้ บอกเลยว่าหน้าหล่อมาก ใส่กันชนใส่โอ้โหสหล่อกิ๊กเลย กลายเป็นหนุ่มเลยทีเดียว โอ้โห บวร บวร ปักบวร ชอบหลาย แก้ว คำเฉพาะตัวของเขาก็แก้วนั่นแหละ เสี่ยบวร มาแล้ว นี่ ออกแบบสบายสบาย โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงเขาละ เดี๋ยวจะไปเตรียมอาหารให้ 10 ล้อกับคนขับแมคโครนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ